ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเปิดกล่องรีวิวนะคะ ในส่วนของกล้อง 70mai A500s นะคะ ก็เราศึกษาข้อมูลมาเป็นเวลาหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะติดกล้องในรถยนต์ แต่ว่าอยากได้ที่แบบมันใช้ง่ายสะดวกนะคะ อันนี้ก็แกะออกมาเนี่ยก็จะมีกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องหลังรถนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ย 2.7K เลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นสาย มีแท่น เดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช้อะไร มีสายข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็อันนี้ต่อ USB นะคะ อันนี้ก็คือเอามาต่อแล้วประกอบกันค่ะ ก็จะเอาไปติดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็คนคู่มือต่างๆค่ะไปเราไปประกอบกันฉันก็เป็นผู้หญิงตัวนิดเดียวนะ แต่ก็ต้องประกอบได้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ไฟฟ้าสถิตนะ ไม่ทำให้กระจกเป็นรอย อันนี้เราก็แปะเข้าไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำกล้องนะคะ ดึงเทป แล้วก็แปะตามรอยประนะคะ ติดง่ายมากค่ะ บอกเลย แล้วก็ลอกนะคะ อันนี้มีหน้าจอด้วย เสร็จแล้วนะคะก็ต่อสายของกล้องหน้านะคะ ในส่วนนี้เรา ห้อยแบบนี้เลย <laughs> เอาแบบง่ายๆก่อน ตอนแรกแบบอยากลองแบบง่ายๆง่ายเลย อันนี้ก็ดึงนะคะที่ดูดบุหรี่นะคะ แล้วก็เอาเสียบ USB เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยกล้องหลังนะคะ เราต้องแบบว่าต่อเดินสายนะคะ ซ่อนสายกัน ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าอุ้ยจะทำไม่ได้แน่เลย แต่ปรากฏว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็ทำได้แบบง่าย ๆเลยนะคะ อันนี้ก็ทำตามนี้แล้วก็ใช้ไม้ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนไม้วิเศษเลย ก็ติดติดติดไปนะคะ ตัวกล้องเนี่ยบอกไว้เลยใน
โอเคเรารอดมาตรงนี้แล้วนะ
ตัวกล้องนะคะ มีอุณหภูมิในการทำงานเนี่ย-10 องศาถึง 60 องศานะคะ ร้อนๆ ช่วงนี้ก็ ทนได้นะคะ ก็อันนี้มาติดกล้องข้างหลังนะคะ เราก็ติดเหมือนข้างหน้าเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเชื่อมกัน มันจะมีลูกศรบอกให้
อย่าเพิ่งเด็กไม่ถ่ายเลย
เสร็จแล้วนะคะ เราลืมใส่การ์ดนะคะ เราก็ใส่การ์ดไป อันนี้ใส่แบบ 128 เอาเต็มที่เลย เสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้งค่านะคะ เครื่องนะคะ มีภาษาไทยด้วย แล้วก็ตั้งค่าวันที่ อันนี้ก็ format เสร็จเรียบร้อย ไปลองขับกันดู อันนี้นะคะก็เป็นกล้องหน้า
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหลัง
อันนี้กล้องหลังค่ะ ภาพก็ออกมาได้โอเคเลยนะคะเราสามารถที่จะเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหน้า
อันนี้เป็นภาพจากแอปพลิเคชันนะคะ มีบอกวันที่เวลา แล้วก็ ขับเร็วเท่าไหร่นะคะ